คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบดวงของผมให้คุณผู้ชมได้ดูกันสักหน่อยดีกว่าผมค่อนข้างบั่นใจประมาณหนึ่งนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยดวงผมค่อนข้างที่จะมาแรงแดงทางโค้งในปลายปีในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าผมจะทดสอบดวงให้คุณผู้ชมดูยังไงะคีับนี่เลยคุณผู้ชมกดเข้าไปที่มาร์เก็ตนะครับโซนลดราคานะครับรับไปก่อนครับอันนี้ผมซื้อไว้ไม่เกี่ยวอะไรนี่เลยคุณผู้ชมแพ็คนี้นะครับสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองเติมแค่สามสิบห้าบาทเรามีสิทธิ์ได้รับสองพ ู้ชมมาดูว่าที่ผมบอกคุณผู้ชมไว้เนี่ยว่าดวงปลายปีของผมเน yeah. bon oh! um sí ี่ยมาแรงนะครับไม่เชื่อคุณผู้ชมดู2800ออกมาแน่นอนครับกดใจสตังค์ไปเลยจังหวะนี้1แถบบายเพย์กดไปครับ processing processing แล้วหมุนหมุนติ้วๆหมุนติ้วๆแล้วแล้วหักตังค์เรียบร้อยคุณผู้ชมดูมาครับมาครับก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใกล้ใดๆที่หลงเข้ามาดูด้วยนนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่องโปรเตนฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่เหมือนจะดีเกมเดียวเกมเดิมที่มีชื่อว่าเกมพหนุ่มโหล้นใส่สม,มาจัมาจักึกทึงกันแล้วนะครับคุณผู้ชมและในวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมต้องแอบกระซิบคุณผู้ชมไปสักนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าเราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่12นั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นไอเดียของผมเองนะครับที่ผมได้ทําการซื้อมานะจาได้ไหมในคลิปที่แล้วนะครับที่เราพาทัวร์ในเซิร์ฟเวอร์ที่12สิบสองเนี่ยผมาะบก็ได้ มาจากที่ไหนนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับโอเคแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปต่อนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดอะไรกดอะไรติงต้งติง้งกดกระดิ่งนั่นเองนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกําลังใจผมในการทําคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมต่อๆไปเลยนะครับโอ้ยลเริ่มพันกันแล้วคือช่วงเช้ามันก็จะแบบนี้นะคุณผู้ชมจะแบบว่าไม่ค่อยดีดเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นช่วงดึกๆเนี่ยผมจะดีดมากนะโบลอสมีีปกคุณผู้ชมดูยงงงไอ่่่าเทแล้ววชนี้้้้้้นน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 นะะะคคคครรรรััับบบบบุณผผูชมมมกกกก็็เเเเเิ่่่่ขาาาาาาหหววววแแแลลลออศปปีีียยยยงถด๋ นาวโดยฝนก็ตกนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วทำไมคือชอบมายืนบังหน้าผมเนี่ยโอเคเมื่อกี้เราพูดถึงไหนกันแล้วนะผมลืมเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันก่อนเลยนะครับว่าผมซื้อไอเดียนี้มาเท่าไหร่นะครับซึ่งก็มีคุณผู้ชมทายมานะครับตั้งแต่ราคา1บาท5บาท10บาทมั่งพันบาทมั่ง, 1, งล้านบาทมั่งบ้าไปแล้วล้านบาทคืออะไรผมก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าผมซื้อไอเดียนี้เนี่ยมาในราคาที่4,500บาทครับคุณผู้ชมใช่แล้วครับ4,500บาทโอ้โพี่แพง4,500 ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าแพงนะคุณผู้ชมดูนี่ดูตัวครับโอ้โหดูด้ดวงเล่นได้ทัดเล่นได้สบายๆซอมบี้แมนเมตาบลอสมาเตแบบว่าเท่ๆแทงท็อปโอ้โหคือดีเนี่ยโอ้โหท่านนายไอรอนแมนคือเจ๋วมากและนี่ครับโอ้โหโกริปบล็องกริบาร์ดมีหมดพาชาใตา้ดินวัคซีนแมนครับครบเลยอะ่ะคุณผู้ชมนี่มีคิงมีอะไรหมดเลยอะ่ะแต่แค่คิงผมไม่ได้ปัน้นมันแค่นั้นเองก็เนี่ยอย่างที่บอกไปนะคุณผู้ชมว่ามันมีแทบจะทุกตัวเลยนะครับเนี่ยดูคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมีเแททบจะุกเัวนะครับี่แท่านนนั้เอง ไม่มีซิวเวอร์แฟงกับเมลสกาดนะครับซึ่งเมลสกาดเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะแต่ซิวเวอร์แฟงเนี่ยผมค่อนข้างเสียดายนะที่มันไม่มีแต่ราคามันก็4,500บาทไงคุณผู้ชมคือราคามันถูกมากๆนะครับเมื่อเทียบกับ SSR เนี่ยขนาดนี้เนี่ย <c oughs> คุณผู้ชมดูคือแบบตัวดําแทบจะครบทุกตัวเลยนะครับ <c oughs> แล้วไอดีนี้เนี่ยก็ไม่ได้เติมแบบว่าไก่กาเลยนะคุณผู้ชมดูครับเติม <c oughs> ตั้งแต่แพ็คแรกครับคุณผู้ชมนี่แพ็คแรกยันแพ็คสุดท้ายครับดันไปสุดยัน 8, ยไปด,ดก,กับมมค,คุชนั่นแหละะคืออเเเาาาติมมมยกร้าของคยใบไป ว่าเขาเติมไปเนี่ยเกือบจะ60,000บาทเลยนะครับคุณผู้ชมและเดี๋ยววันนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมารีวิว ID ดีผมให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูแบบเต็มๆไปเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแต่และตัวอาวุธ3ดาวมีกี่ตัวมีตัวอะไรบ้างพลังเท่าไหร่นะครับเอาแบบว่าเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยได้ ID ดีผมไปแล้วก็เอาไปดูเองกันเลยทีเดียวนะครับประมาณนั้นเลยนะคือคุณผู้ชมจะรู้ยันทุกซอกทุกมุมเลยนะครับของ ID ดีนี้นะมันก็ไม่น่าจะรู้ขนาดนั้นหรอกแลวคุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าผมซื้อ ID มาจาจกที่ไหนใอเั้ยมก็ม่าจากจนาากนะครับมลุ่่อขึงง One Pument Game มไม่ได้ซื้อมาจากเพจขายไอดีนะครับซึ่งไอดีนี้เนี่ยผมก็ประมูลมาได้นะคุณผู้ชมผมไม่ได้แปลว่าจ่ายเงินแล้วได้มาเลยนะครับอันนี้เป็นไอดีที่ประมูลขึ้นมานะครับซึ่งผมก็ได้ประมูลไปที่4,500ไงแล้วมันไม่มีคนแบบว่าบิดต่อนะครับผมก็เลยได้ไอดีนี้มานะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็ไปลองหากันเองและกันกลุ่มๆนี้เนี่ยคนติดตามประมาณ34,000คนนะครับเป็นกลุ่มเกม One Punch Man นะครับที่เอาไว้ซื้อขายไอดีนะครับผมมอยากจะโฆษณาให้เขาเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายโอเคเรามาเข้าสู่กกกาาาารรรรีีีีวววิขออองเเเเเเแแบบดดตตต็็็มมมมส้นลยยท่่่่คุชื ดูอันดับกันก่อนนะครับว่าอันดับของผมอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็อันดับในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปหรือว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกดไปดูกันเลยครับที่อันดับครับแล้วก็แน่นอนและก็ทุกคลิปนะครับที่เรามาดูในอันดับก็คุณกายหิดนะครับก็จะอยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะคุณผู้ชมรังของคุณกายหิดตอนนี้เนี่ยก็8ล้าน2แสนนะครับทีมของคุณกายหิดก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมกดไลค์เลยมีลุงแฟงนะครับซอมบี้แมนดาร์สไน้นะครับผมจี่วอับอมรก ไอดีนี้มานะครับอันดับผมเนี่ยอยู่อันดับที่66นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่50แล้วนะครับผมก็หวังว่าผมจะไต่ไปเรื่อยๆนะครับจนติดท็อป30ท็อป20นะคุณผู้ชมไปดูที่ตัวละครสุดเก่งกันบ้างครับแน่นอนครับอะตอมิกคิสซัมของคุณกายจิตนั่นเองนะคุณผู้ชมเนี่ยทำแบบว่าเถื่อนมากๆนะครับแต่เตตัสก็คือแบบว่าผมนึกว่าเลขบล็กหรือเปล่าทำไมเลือดมันเยอะขนาดนั้นโจมตีมันเยอะขนาดนี้โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่บ้้้้้้้้าาาานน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 นกกกััััััััั่่่่่่ออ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 ะะะคคคคคคครรรรบบบบบทททีีีีีเเเเเฮสส์ขขงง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 ผผผผมมมมมมโโุุณณูููชชต็พพยยยดดหหหววิจแลลซึ จนะครับ5แสนสามนะครับดูแต่ละคอครับวิวสี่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 หมดเลยคุณผู้ชมมีแค่พลังทะเลลึกนะครับที่วิวสามนะครับแล้วคอที่มีให้เปลี่ยนนะครับก็จะมีครบเลยนะครับมีคอของบาคุซันนะครับหน้ากากหวานนะครับซอมบี้แมนมีครบเลยนะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูฟิกเกอร์กันดีกว่านะครับจริงๆเนี่ยไอดีนี้เนี่ยคือตัวละครมันมีเยอะใช่ไหมฟิกเกอร์ก็จะปลดได้เยอะนะครับเนี่ยมีแค่เมลสกาดแล้วก็ลุงแฟล้งนะครับที่ยังไม่มียืนอยู่นะครับตัวอื่นก็คือมีครบส่วนตรงเป้าหมายตรงนี้เนี่ยคคคคุุณณณณผผูู้้้้ชชมมมมกก็็ปปปปลลลดไรรรระะะะะะาานนนนนึึงงแแวัััับบบซ่่ตอจี นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่านะครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมไซตามะนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูสตอรี่นะครับตรงนี้นะตรงที่เขาปลดรูปภาพกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไอดีนี้เนี่ยเขาไป็นไลนปลดภาพแบบว่าแรกๆซะเยอะเลยนะคุณผู้ชมดูครับเนี่ยคุณผู้ชม1 2 3เรียงมาเลย1 2 3นี่ครับ1 2 3พอเราทําแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะทําให้ภาพหลักอ่ะมันจะไปช้านะครับเพราะว่าเรามาเก็บภาพรองอยู่นะครับภาพหลักก็เลยอยู่แค่นี้ครับคุณณผผผููู้้ชชมมมนนนนนีีี่่่่่คคคคครรรรรัััััับบบบบทททท13ะะะะะโอออเเเตตไไปปาจดกกกกกษษซึงงยุ็ เลยนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะช้านะครับเพราะว่า ID เก่าผมเนี่ยก็ปลดไปถึงสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ปลดความเร็วทีมนี้ตรงนี้ไปแล้วด้วยนะครับแต่ ID นี้เนี่ยผมเล่นมาประมาณ4-5วันแล้วใช่ไหมผมเพิ่งมาปลดสูงสุดได้นะครับเหมือนว่าเขาจะเอาไอ้หมัดตรงนี้เนี่ยไปอัพอันเก่าๆนะคือถ้าเราเอาไอ้หมัดอันเนี้ยไปอัพอันเก่าๆนะครับอันใหม่มันก็จะไม่ปลดล็อกนะคุณผู้ชมเราอย่าไปอัพอันเก่าๆนะครับเราต้องมาอัพอันล่าสุดนะคุณผู้ชมไม่งั้นเราจะไม่ปลดล็อกอันต่อไปนะครับโอเคครับเเเดดดีีี๋ยยยยวววววววตตตต่่่่่่อออไไปปนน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 นผผผผมมมมมมจจะะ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 พพาาาคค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 คุุุุณณณูููู้้้้้้ชชชัััััััััััลลลลลรรรรรรกกกกสสหหบบบบบซึงงใใแแ็็ิธ อุตอะไรบ้างนะครับเป็น2ดาว3าดาวอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมเราจะไม่กดไปดูตรงอุปกรณ์นะครับเพราะว่าคุณผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหะว่าแต่ละตัวมันใช้อุปกรณ์อะไรนะครับถ้าใครไม่รู้ก็คอมเมนต์ถามมาได้นะเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้นะครับโอเคมาดูกันที่ตัวแรกของไอดีนี้เลยครับปั้นเยอะสุดเลยนะก็คือเจ้าดวงนะครับแน่นอนว่าดวงเนี่ยมันแบกได้มันโหดมันอึดมันถึกมากๆนะครับเราต้องปั้นมันเยอะๆนะคุณผู้ชมถ้าใครมีนะครับผมก็แนะนําเทดวงร้อยไปเลยมีร้อยเทร้อยมีสองร้อยเทสามร้อยพลังของดวงตอนนี้ก็เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นนะครับผชมมพงตี สามนะครับกับเลือด1นล้านสามแสนนะครับแล้วก็ความเร็ว264นะครับคุณผู้ชมไอเทมเฉพาะ3ดาวทั้งสองอย่างเลยนะครับตอนนี้ผมก็กําลังจะเก็บทํา4ดาวตรงนี้อยู่นะครับในี่ไอดีนี้เนี่ยทัศนึมากิก็ปั้นไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็แบบว่ามีทัศนึมากิเป็นลูกรักมาตั้งแต่ไอเดีเก่าๆแล้วนะครับเจ็ดแสนสามนะครับพลังตอนนี้คุณสมบัตินะครับเกือบจะสองแสนแล้วนะครับพลังโจมตีนะครับแล้วเลือดก็แปดแสนหกนะครับความเร็วสี่ร้อยสี่นะครับตรงการ์ดพิเศษ นครับเจ้าซอมบี้แมนนะครับซอมบี้แมนตัวนี้เนี่ยก็ปั้นไปถึงหกแสนแล้วนะครับคุณสมบัติของมันนะครับพลังโจมตีเกือบจะแสนหกนะครับกับเลือดแปดแสนสี่นะครับความเร็วสองร้อยหกสิบสี่นะครับตรงการ์ดตรงนี้ก็เป็นสองดาวทั้งคู่เลยนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะต่อไปก็เป็นเจ้าโบลรอสตัวนี้นี่เองนะคุณผู้ชมเป็นตัวที่เท่มากๆนะครับผมบอกเลยผมชอบมากสกิลมันเท่จริงๆนะเจ้าโบลรอสตัวนี้นะครับพลังของโบลรอสเนี่ยก็ห้าแสนแปดหมื่นนะครับคุณสมบัตินะครับพลังโจมตีแสนเจ็ดเลยนะเลือดหกแสนแปด อันนึงเลยก็คือนะครับตรงการ์ดนะคุณผู้ชมนี่ครับคุณผู้ชมเสื้อเกราะโบอสนะครับสามดาวนะครับคือแบบว่าเตะลอยขึ้นไปในอวกาศแล้วก็เตะลงมาก็าเลยู่นี่นอนแทงเต้งเลยนะครับคุณผู้ชมตราเฉพาะข้างหลังเนี่ยก็แค่2ดาวนะครับต่อไปก็เป็นแทงท็อปมาสเตอร์นะครับพลังของแทงท็อปมาสเตอร์ตัวนี้เนี่ยก็ห้าแสนสามนะครับโจมตีหนึ่งแสน HP เกือบจะหนึ่งล้านนะครับความเร็วสี่ร้อยสี่สิบแปดนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเสื้อกล้ามนะครับจะเป็นแค่สองดาวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตราเฉพาะจะเป็นสดาวเลยนะครับคุณ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะผมจะขอข้ามันไปเลยนะครับ มาดูที่เมทัลไนกันดีกว่านะครับเมทัลไนก็5้าแสนหกนะครับคุณสมบัตินะครับพลังโจมตีแสนแปดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะเลือดนะครับเจ็ดแสนสามความเร็วห้าร้อยสามสิบแปดนะครับคือเมทัลไนเนี่ยจอกเป็นตัวแรกของทีมเลยนะคือไวสุดเลยนะครับตรงการ์ดตรงนี้เนี่ยก็สองดาวทั้งคู่เลยนะคุณผู้ชมยังไม่มีอะไรเลยนะครับนี่นีตัวนี้ดีกว่านะคุณผู้ชมเป็นตัวที่ต้องเก็บหอมรอมริษณ์จริงๆนะครับเพื่อที่เราจะเอาเพชรเนี่ยไปซื้อเศษมันแลกมากว่าจะได้ทีละเศษทีละเศษจจจนนนนนนคคครรบบเเเีี่่่ยยก็อข้าางทะะลั ครับบอกเลยเทพเจ้ากัดกร่อนโกริบัสนี่ครับโจมตีตอนนี้ก็แสนสามนะครับเลือดก็เกือบจะ7จ็ดแสนนะครับความเร็ว424นะครับแต่ว่าตรงไอเทมเฉพาะเนี่ยจะเป็น2ดาวแล้วก็ตาเฉพาะ2ดาวนะครับตัวต่อไปเลยเนี่ยก็เป็นราชาใต้ดินนะคุณผู้ชมพลัง5้าแสนสองนะครับก็ปั้นมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับคือสมบัตินะครับพลังโจมตีแสนสี่เลือดเจ็ดแสนสองความเร็วสามร้อยสามสิบสองนะครับท่าตรงนี้เลยคุณผู้ชมมีดาบไรเซเบอร์สามดาวด้วยนะครับตรงนี้ทําเป็นอาวุธเฉพาะสามดาวเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตราเฉพาะกกก็็เปปนนนดดดาาาวววะครััับมูตต่่อไี วัคซีนแมนหรือว่าเจ้าพิกโกโลโอโหตัวมันใหญ่พลังตอนนี้ก็4,009เกือบจะ5,000นะครับโจมตี1ส0 HP 7,006ความเร็ว326นะครับตรงเล็บวัคซีนแมน2ดาวนะครับกับตาเฉพาะ2ดาวนะครับเจ้าก,กระพาะเด็กนี่ไม่ได้ปั้นแล้วนะครับ ตัวต่อไปเป็นตัวที่ใช้เหมือนกันนะคุณผู้ชมซูปเปอร์ดรักซายนะครับ401นะครับคือต้องบอกกันเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเจ้าของคนเก่าเนี่ยเขาไม่ได้ปั้นมาเลยนะครับผมมาทําการปั้นใหม่นะครับพลังมันเลยแบบว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะคุณผู้ชมคือสมบัตินะครับพลังโจมตี90,000กับเลือด840,000นะครับความเร็ว386นะครับพาร์ตตรงนี้ก็สองดาวทั้งคู่นะคุณผู้ชมตัวต่อไปเป็นตัวสุดท้ายของไอดีนี้นะครับที่ผมจะทําการแนะนํานะคุณผู้ชมเป็นดรรจีีีนนนนัััะคบตว้่ก็เอามกเตอร์จีมจนัทนะครับคววามเเร็อองนะตัวนี้ก็คือแบบว่่าไมมี เลยคือแบบลอยถ้วยมากๆนะครับคือเราใช้คอหลักของดร์จีนัทไงก็เลยต้องปั้นมันสักหน่อยแล้วนี่ก็คือทีมหลักนะครับคุณผู้ชมทีมหลักเลยนะคือทีมหลักที่เอาไว้เล่น PVP ปกติเลยนะครับที่มีฮีโร่รวมกับปีศาจนะครับจะเป็นทีมนี้นะครับพลัง3ามล้านหกแสนสี่หมื่นนะครับคือความเร็วระดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นเจ้ามิทนายนะครับเวลามิทนายเปิดไปปุ๊บติดกระดูกแตกหรือว่ารับดาเมจปุ๊บเราได้คอมาเพิ่มปุ๊บแทงท็อปดันไป2ทีพอแทงท็อปดันปุ๊บเราได้โล่มานะครัับบได้โล่มาปุ๊ทเลยครัับปอนดับที่นะครรรัับบพอออทสมกกลงปปุ๊็ซูเเ์์ดา สายปุ๊บซอมบี้แมนแล้วตามมาด้วยอาชิร่าคาบุโตะนะครับความเร็วก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมซึ่งผมก็คิดว่าเราอาจจะทําให้ซอมบี้แมนเนี่ยเร็วอันดับที่4ก็ได้นะครับแล้วดาร์กไซด์เนี่ยเป็น5หรือว่า6นะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาดูทีมฮีโร่กันนะว่าทีมฮีโร่ของไอดีนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับคุณผู้ชมทีมฮีโร่ครับเราก็แค่เปลี่ยนด้วงออกไปตัวเดียวก็เป็นทีมฮีโร่แล้วครับเราแค่เอาหน้ากากหวานเข้ามาแทนนะแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าหน้ากากหวานเนี่ยผมแทบไม่ไไดดด้้้้้้้้ปปปปััััันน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 เเเเเเเลลยยยะะะคคคคุณผผููชมมมมมมแแตตต่่่่จจจรรริงงๆววีีีีีานนากากาาาาาหหหหกกกกก็ืืออออโโบบทศ นะครับแล้วนี่ก็คือทีมปีศาจของไอเดีนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นโกลิบาสนะครับเป็นตัวแรกเลยโกลิบาสเปิดปุ๊บทำให้คุโรซูเนติดกัดกร่อนนะครับในเมื่อติดกัดกร่อนเนี่ยคุณผู้ชมก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าทีมคุโรสูเนี่ยก็จะโดนต่อเลือดไปเรื่อยๆนะครับเมื่อโกลิบาสเปิดปุ๊บราชาใต้ดินครับปาดไปเลยครับเพราะว่าราชาใต้ดินเนี่ยมันเป็นอาวุธสามดาวนะคุณผู้ชมมันก็จะปาดแรงนะครับราชาใต้ดินปาดปุ๊บบ็อกซิ่แมนต่อเลยครับบ็อกซิ่แมนต่อปุ๊บมาด้วยโโโโโบบบบบบบรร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 อออออสสคคคคคคคััััแแแลลลล้้้้้้วววววกกกก็็็็็ไปปทททีีีีีี่่่่ชชชูููาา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 ตตตมมมจจจจดนนนนนนนะะะะะุณผเเเเเยงงิถซ อจะไม่ค่อยได้เตะหรอกคุณผู้ชมโบลสเนี่ยจะได้เตะตอนหลังๆนะครับเพราะว่าตอนแรกๆอ่ะพอมันจะไม่พอนะคุณผู้ชมมันจะเพิ่งได้เตะตอนประมาณสักเทินสองเทินสามนะครับเออและลืมบอกว่าทีมปีศาจเนี่ยก็พลัง3ามล้านสนะคุณผู้ชมโอเคครับผมก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีนะครับส่วนวันนี้ผมโปรเต้ของต้องลาจูทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมจากใจจจริงุ๊บ オレはラでとらた。<laughs>